หนูกับยิวเกือบเลิกกันก็เพราะเรื่องเงินของแม่มาตลอด ยิวกับแม่ต้องเกลียดกันก็เพราะเรื่องเงิน หนูเป็นคนกลาง หนูรักแม่หนูรักยิวหนูไม่อยากให้ยูจินขาดพ่อ หนูต้องอดทนกับเรื่องนี้มาตลอด ทุกวันนี้หนูต้อง balance เวลา หนูต้องทำยังไงก็ได้ให้แม่ ไม่เจอยิวหนูต้องทำยังไงก็ได้ให้ยิวอะไม่ต้องมารับรู้เรื่องแม่หนูต้องปิดบังไว้ในใจตลอด เพราะหนูไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องมาทะเลาะกันพอเวลาทั้งคู่ต้องทะเลาะกันคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเจนนี่ก็คือหนู ทุกครั้งที่แม่ขอเงินลิลลี่ทุกครั้งที่ลิลลี่ร้องไห้ทะเลาะกับแม่คนที่เจ็บปวดก็คือหนู การที่หนูออกมาพูดแบบนี้ คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือหนูเหมือนกัน จนถึงตอนนี้หนูมาพูดเรื่องแม่หนูก็ยังบอกว่าหนูรักแม่ที่สุด หลายคนบอกว่าให้หนูตัดแม่ออกจากชีวิต มีคนบอกว่าให้หนูแบบเลิกคุยกับแม่หนูทำไม่เคยได้สุดท้ายหนูก็แพ้หนูก็ใจอ่อนกับแม่ตลอดเพราะหนูรักแม่ อยากให้แม่ดีขึ้น อยากให้แม่ไปในทางที่ถูกที่ควร ไม่อยากให้แม่หลงผิดไม่อยากให้แม่ไลฟ์สดไม่อยากให้แม่โพสต์ ไม่อยากให้แม่ยืมเงินคนนั้นไม่อยากให้แม่มีแฟนไม่อยากให้แม่ยุ่งกับคนนี้ หนูเป็นห่วงแม่มาตลอด แต่หนูห้ามแม่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเมื่อห้ามไม่ได้หนูก็จะต้องให้เรื่องนี้มันจบหนูไม่อยากให้ยูจินกับจาย่าต้องเจออะไรเหมือนหนูหนูไม่อยากให้เขาทั้งคู่ต้องมารับผิดชอบอะไรเหมือนที่หนูโตมา